ต่อไปเป็นการใช้ฟังก์ชัน อาร์ อี เอ็ม หรือ Remote Elevation Measurement ฟังก์ชันนี้ประยุกต์ใช้สำหรับการที่เราต้องการหาความสูงของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อาทิเช่น ความสูงของต้นไม้ ความสูงของตึก หรือความสูงของเสาไฟ วิธีการเราจะเข้าที่เมนู กดปุ่มเมนู จากนั้นกดปุ่ม เอฟ สี่ เพื่อเปลี่ยนหน้า เลือกที่โปรแกรม กด เอฟ หนึ่ง เลือกที่ อาร์ อี เอ็ม เอฟ หนึ่ง โดย อาร์ อี เอ็ม นั้นจะแบ่งเป็นสองประเภท โดยประเภทแรกคือมีความสูงของโพล และแบบที่สองคือไม่มีความสูงของโพล โดยเราจะทำทั้งสองวิธีโดยเริ่มจากวิธีแรก คือ input R height ก็คือความสูงของ reflector นั่นเอง กด เอฟ หนึ่ง สเต็ปแรกให้เราใส่ค่าความสูงของ prism ที่จะใช้ในการวัด ในขั้นนี้ผมใส่อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตร จากนั้นกดปุ่ม Enter สเต็ปนี้ให้เรายิงระยะทางไปยัง prism กดปุ่ม Measurement หนึ่งครั้ง โปรแกรมแสดงค่า วี ดี ขึ้นมาคือ หนึ่งจุดห้า เมตร จากนั้นให้เรากระดก telescope ไปยังจุดที่เราต้องการหาความสูง ถ้าผมจะต้องการวัดความสูงของตึก ผมก็จะกระดกกล้องไปยังยอดตึก ค่า วี ดี ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นี่คือขั้นตอนการใช้ฟังก์ชัน อาร์ อี เอ็ม แต่ต่อแต่ลำดับต่อไปเราจะลองใช้โดยที่ไม่กำหนดความสูงของ reflector height หรือเป้าล่อ ลำดับแรกเราเข้าที่ อาร์ อี เอ็ม จากนั้นเลือก เอฟ สอง No Reflector Height ขั้นตอนนี้ให้เราวัดระยะทางไปยัง Reflector กดปุ่ม เอฟ หนึ่ง โดยโปรแกรมจะให้เราเซตค่ามุมดิ่ง ก็คือมุมปัจจุบันนั่นเอง เรากดปุ่มเซตในขั้นตอนนี้ก็เช่นกัน ให้เรากระดกเทเลสโคปขึ้นไป ยังตำแหน่งที่เราต้องการจะวัด ค่ามุมก็จะค่าความสูงก็จะเพิ่มขึ้นตามที่เราต้องการไปยังจุดที่เราต้องการนั่นเอง หรือกระทั่งจุดที่ต่ำกว่าค่าก็จะติดลบ ครับนี่คือวิธีการใช้งานฟังก์ชัน อาร์ อี เอ็ม